มีขนาดประมาณ หนึ่งพันสองร้อย แม่ พอเจอ ASF เข้าไปเนี่ยมันก็จริงๆไปหมดเลย ความรู้สึกเหมือนทุกอย่างพังพังทลายเลยคือแบบเราแบบเออ พ่อเราสร้างฟาร์มมาเกือบ สามสิบ ปี ทุกอย่างเนี่ยหายไปใน สอง เดือนพวกผม total stamp out หมดเลยกรงว่างคนงานยืนมองหน้ากันแล้วว่าจะทำอะไรต่อ คือทุกอย่างมันไม่เหลือเลยละตอนนั้นนะเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าเออก็อยากจะยอมแพ้ไง นายสัตวแพทย์ธนัช วัฒน์หิรัญวงศ์นะครับเป็นเจ้าของรุ่นสองของเคี่ยงเส็งฟาร์มครับ เราจะรับการปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่สี่ขวบห้าขวบเนี่ยแกก็เริ่มพูดแล้วว่าหมูเนี่ยมันจะผสมตอนไหน เจ็ดแปด ขวบก็บอกว่าต้องทำงานยังไงวิ่งเล่นอยู่ในฟาร์มก็เป็นเด็กในฟาร์มเนี่ยครับก็เห็นว่าพ่อผู้ใหญ่เขาทำอะไรมาตลอดมันก็เลยซึมซับการเลี้ยงสัตว์พอเราโตขึ้นเนี่ยเราชอบสัตว์แพทย์เราอยากเป็นสัตว์แพทย์ตั้งแต่เด็กตั้งแต่เด็กตั้งแต่อ้อนแต่อ่อนมาเลยตั้งเป้าไว้ตั้งแต่แรกเลยว่าคือเราคงไม่ไปสายอื่นเขาคงเป็นสัตว์แพทย์แบบสุกร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟาร์มผมนะครับคือมันเป็นฟาร์มที่ตั้งมาตั้งแต่รุ่นพ่อผมนะครับเริ่มทำฟาร์มมากับทางรุ่นปู่รุ่นย่าเริ่มจากเลี้ยงแบบซื้อมาขายไปแล้วพ่อผมก็คือเป็นลูกหลานคนจีนต่างด้าวมาทำเพราะว่ามันไม่ค่อยมีทางเลือกมากนักในสมัยนั้นที่ว่าพวกลูกคนจีนมันจะทำอะไรได้ครับอาม่าผมก็ส่งพ่อผมไปเรียนสัตวบาลนะครับแล้วก็กลับมาเริ่มทำฟาร์มโดยเริ่มทำฟาร์มเนี่ยตอนปีประมาณสองห้าสองแปดมีหมูเข้าครั้งแรกเนี่ยก็คือมีอยู่ทั้งหมดห้าสิบแม่ขยายขึ้นมาเรื่อยเนื่องจากว่าเป็นกึ่งๆนักวิชาการมาตั้งแต่แรกเพราะว่าเรียนมาทางสายนี้โดยตรงจากรุ่นพ่อไงครับก็เลยแบบทำเองทุกอย่างตั้งแต่ผสมเองเริ่มผสมเทียมอะไรเงี้ยก็เป็นพวกยุคยุคเริ่มต้นเนี่ยครับก็พยายามทำมาเรื่อยจนกระทั่งมีขนาดประมาณ หนึ่งพันสองร้อย แม่พอเจอ ASF เข้าไปเนี่ยมันก็จริงๆไปหมดเลย ความรู้สึกเหมือนทุกอย่างพังพังทลายเลยคือแบบเราแบบเออ ผมว่าทุกคนที่โดนก็คงคิดเหมือนกันว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้เนาะมันก็กลับมาสู่เรื่องของครอบครัวแหละทุกคนก็พูดว่าถ้าเรายอมแพ้ตอนนี้มันคือการแพ้ตลอดไปมันมันเปิดตัวมาครั้งแรกเนี่ยมันมันมันแค่แค่นี้เราก็กลัวแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราไม่มีโอกาสที่ไปต่อได้ ความรู้สึกตอนนั้นคือพ่อเราสร้างฟาร์มมาเกือบสามสิบปีแต่ว่า ASF มันทำให้ทุกอย่างเนี่ยหายไปในสองเดือนพวกผม total stamp out หมดเลยกรงว่างคนงานยืนมองหน้าแล้วว่าจะทำอะไรต่อคือทุกอย่างมันไม่เหลือเลยละตอนนั้นนะเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าเออก็อยากจะยอมแพ้ไง แต่ว่าน้องผมแหละที่เขาบอกว่าแบบเรามาลองดูกันสักครั้งถ้าเกิดว่าเราไม่ยอมแพ้ตอนนี้มันจะเป็นยังไงต่อมันไม่เหลืออะไรให้ให้เสียดายแล้วดีกว่าเพราะว่าเราพยายามเต็มที่แล้วในขณะที่เราเรากลับมาเงี้ยถ้ามันโดนอีกก็คือฟาร์มมันก็ไม่น่าไปรอดมันทำให้เรา เห็นหลายๆอย่างได้เห็นตั้งแต่ขั้นตอนแรกเหมือนกับตอนรุ่นพ่อที่แบบตอนที่เขามีหมูแค่ห้าสิบอ่ะเพราะว่าตอนผมเข้ากลับมาครั้งแรกก็ได้ความช่วยเหลือจากแอมโก้ให้กับเอาหมูสองสายเข้ามาเพื่อมาเป็นทั้งเซเนเนลอะไรพวกเนี้ยจริงๆก็ ไม่ได้อวยแต่ว่าต้องขอบคุณแอมโก้จริงๆอยู่ดีก็ได้คนที่เขาคือยื่นมือมาช่วยเหลือเนาะก็คือมาช่วยเออว่ามีพันธุ์มีอะไรเงี้ยแล้วยิ่งในช่วงนั้นก็คือทางแอมโก้จะโกงก็โกงได้แต่ก็ไม่ได้โกงอะไรคือให้ราคาเพื่อให้เรากลับมาเงี้ย มันเลยทำให้การตั้งตัวมันง่ายขึ้นเป็นเหมือน seed แรกที่อย่างให้รู้ว่าฟาร์มตรงนี้มันน่าจะพอไปต่อได้ ต้องบอกเลยว่าผมขอบคุณที่ผมโดน เอ เอส เอฟ นะเพราะว่ามันทำให้ ทุกอย่างที่เป็นของเก่าอ่ะ มันพังไปพร้อมกับหมูที่หายไปทั้งหมดเลยมันเหมือนรื้อทำใหม่หมดทั้งในเรื่องของสายพันธุ์เรื่องของการจัดการหรือว่าเรื่องของแนวคิดทุกอย่างเปลี่ยนหมดต้องเรียกว่าขอบคุณมันมากๆที่มันทำให้เรามีโอกาสได้เจอกับสิ่งใหม่ๆความเชื่อใหม่ๆนะครับอย่างสิ่งที่เราเชื่อที่มันผิดแต่เราก็เชื่อมากๆว่ามันว่ามันถูกเนี่ยไอเนี้ยถ้าเกิดว่ามันไม่หายไปก่อนมันไม่มีทางเอากลับมาอย่างเรื่องลูกดกเนี่ยอันนี้ชัดมากผมต้องยอมรับเลยว่าไอ้เรื่องเนี้ย ผมกับพ่อเนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นฟังกันมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยครับก็จะเป็นคนที่ค้านหัวชนฝาแต่พอเอามาปุ๊บการจัดการเหมือนเดิมอะแต่มันบวกมาเลยมันได้ลูกขึ้นมาเลยไงครับ ผมคิดว่ามันคือการเริ่มต้น ยุคใหม่เลยเริ่มต้นใหม่จากศูนย์เหมือนกับสิ่งที่เราเคยเคยเห็นแต่ว่าแค่เรามีโน้ตฮาวเรามีพื้นที่ที่พร้อมใช้ความเป็นเราเนี่ยไม่ว่าจะถูกจะผิดก็ตามในการกลับมาด้วยการลองผิดลองถูกผู้ใหญ่ก็ก็บอกแล้วว่าสิ่งที่เขาเห็นมากับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันไม่เหมือนกันละเพราะงั้นมันสิ่งที่เวลาที่เขาควรจะฟังรุ่นใหม่มากขึ้นถามว่าภูมิใจมันคงมันก็คงเป็นความรู้สึกภูมิใจมากเนาะเพราะว่ามันคือเริ่มจากศูนย์เหมือนกันถ้าเทียบกับเราตอนที่เราเราท้อแท้ไปแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเราเรามาไกลมากโอเคแล้วเราอาจจะท้อแท้มาตลอดแต่สุดท้าย เราก็กลับมาเป็นฟาร์มเหมือนที่เราเคยเป็น และบางทีมันเข้มแข็งมากขึ้นเพราะว่าต่อให้อะไรจะเกิดขึ้นอีกรอบเนี่ยมันไม่มีอะไรหนักเท่า เอ เอส เอฟ อีกละผมคิดว่านะไม่มีอะไรที่ที่จะสามารถแบบทำให้บางอย่างที่อยู่มาสามสิบปีแล้วหายไปได้ภายในสองเดือนเนี่ยมันคงไม่มีอีกแล้วล่ะถ้ามีอีกก็ก็รู้ตัวใครตัวมัน <laughs> คือสำหรับป้าแล้วสำหรับคนทำฟาร์มยุคแรกอะ ที่นี่ไม่ใช่แค่แค่สถานที่เรายึดติดกับที่ที่หนึ่งไปนานๆมากๆเนี่ย กลายว่าที่ที่นั้นมันกลายเป็นตัวตนของเขาละเขามีแต่ความทรงจำอยู่ที่นี่เขาบอกผมว่าที่เนี่ยคือสิ่งที่ป้าเป็นสิ่งที่ป้าทำมาตลอดไม่ว่า รุ่นสองหรือพวกพวกผมเนี่ยจะว่ายังไงแต่ป้าจะอยู่ที่นี่ตลอดไปเนี่ย มันเลยทำให้ผมรู้สึกว่า มันไม่ใช่แค่ แค่ธุรกิจละมันเหมือนกับว่าเขาใส่ทุกอย่างในชีวิตของเขามันคือเวลาตลอดตั้งแต่วัยหนุ่มเขาจนถึงวัยวัยชราเนี่ยมันหลอมรวมเป็นสิ่งที่เขาเป็นมาแล้วแล้วเนี้ยมันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเรายอมแพ้ทั้งๆที่เรายังไม่ได้พยายามเนี่ย มันก็คงเป็นเรื่องตลกมากเพราะว่าขนาดเขาเนี่ยที่เขาเห็นสิ่งที่ทำมาตั้งสามสิบปีอะ พังต่อหน้าภายในสองเดือนอ่ะเขายังสู้เลยไอ้เราแบบเพิ่งกลับมาเนี่ยอย่างมากก็ห้าปีสิบปีเนี่ยจะยอมแพ้เหรอเรายังไม่ถึงครึ่งของเขาเลยเขาคนที่แบบมันทำมากับมือแล้วเขาเห็นปราสาทของเขาพังทลายต่อต่อหน้าต่อตาเขายังสู้เลย ผมก็ยังเชื่อว่าส่วนหนึ่งที่ผมชอบฟาร์มเนี่ยมันเกิดจากความที่อะไรบางอย่างในตัวของของรุ่นหนึ่งเนาะที่เขาหลงไหลในในธุรกิจนี้ไม่งั้นเขาคงแบบไม่อยู่กับมันทุกวันแบบสามร้อยหกสิบห้าวันบางทีคือบางปีคือเขาไม่ไปไหนเลยสามร้อยหกสิบห้าวันเขาทำงานไปแล้วสามร้อยห้าสิบ สามร้อยหกสิบวันเนี่ยผมคิดว่าความหลั่งไหลความไฟของเขาเนี่ยมันจะค่อยๆซึมมาหาเราเอง